เชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ แม้ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปตลอดชีวิตนะครับ อย่างที่ผมทำเนี่ยคือเดินทางใหม่ๆ เราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ อย่างเดินทางมารอบนี้สิ่งที่เราได้ทำก็คือได้ ได้ฝึกนะซื้อตั๋วรถไฟไปเมืองนั้นเมืองนี้ด้วยตัวเอง ได้ฝึกซื้อตั๋วรถรางด้วยตัวเองนะได้ฝึก แอป Bolt เพื่อเรียนรู้การเรียกแท็กซี่ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเราค้นพบว่าพอเวลาเราเดินทางมากันสามคนนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะครับ เรารู้สึกมีความภูมิใจมากขึ้น เรามีความกลัวหรือกังวล กับฝรั่งหรือชาวต่างชาติน้อยลง เมื่อก่อนเนี่ยเราชอบคิดว่าต่างชาติหรือฝรั่งนี่คืออะไรที่เราจะต้องกลัวหรือเกรงใจเป็นแบบนั้นนะฮะใครไม่เป็นไม่เป็นไรนะฮะ แต่พอเรามาอยู่แบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถเดินทางต่างประเทศด้วยตัวเองกับเพื่อนสองคนได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะฮะต่อไปเนี่ยเราก็จะสามารถไปท่องเที่ยวประเทศต่างๆ ได้อีกมากขึ้นมากขึ้น นั่นเป็นหนึ่งการเรียนรู้แล้วก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ ภูมิใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราทำสิ่งใหม่ๆ มากขึ้นมากขึ้นตัวเราเองจะมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น และความมั่นใจนี่แหละครับ เวลาเราอยากทำอะไรเราตั้งเป้าหมายใหม่ๆ เราเคยทำสำเร็จแล้ว มันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ mindset เราจะเปลี่ยนไปพอ mindset เราเปลี่ยนเรารู้สึกว่าอะไรเราก็ทำได้ อะไรเราก็เรียนได้ อะไรเราก็เรียนรู้ได้ ไม่ว่าอายุเราจะเท่าไหร่ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เสมอๆนี่คืออีกหนึ่ง mindset ที่ผมได้จากการเดินทางครั้งใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเองครั้งใหม่ๆ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหม่ๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้น ติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่องสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะฮะ แล้วก็โค้ชโจสอนพูลวิลล่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ